วันนี้ครับผมมาทานข้าวผัดน้ำพริกเผากุ้งสดที่ GREYHOUNDCAFE นะครับ เป็นเมนูที่ผมชอบมากดูสิครับ น่ากินขนาดไหน สีสดจริงๆ แซ่บปานกลางที่คนแบบอายุเยอะแล้วก็ทานเผ็ดไม่ค่อยได้ แต่ก็ต้องการความแซ่บอยู่ดูครับ มีกุ้งครับจะ 4-5 ตัวนะเนี่ย ไข่เค็มดาวนะครับ มะม่วง น้ำลายสอเลยนะครับพริกซอยนะครับ และนี่ครับ กากเจียวส่วนสำคัญเลยแหมกินกากเจียวแล้วเดี๋ยวต้องใช้ตัวช่วยซะหน่อย <laughs> กากเจียวดูนี่ นะครับนี่กุ้งแห้งทอดนะครับ น้ำซุปนะครับก็เป็นต้มผักกาดดองบีบมะนาวซะหน่อยนะครับเพื่อเสริมวิตามินซีค่อยๆคลุกครับอย่าให้ข้าวหกนะครับ อร่อยจริงๆอร่อยมากนะครับ เมนูนี้อยากให้มาลองกันที่ GREYHOUNDCAFE และนี่ครับ Avonize Asta Plus with E ที่คุณจอยมีดูเขาทานทุกวันในรายการสำหรับสายต่อต้านอนุมูลอิสระผมครับ เป็นสายต่อต้านไขมันมาตลอดชีวิตก็เลยทานอันนี้ด้วยครับ Avonize Avocado Oil plus Garlic Oil ครับ อย่างที่ทราบกันดีครับอะโวคาโดช่วยเสริมไขมันดีนะครับ กระเทียมช่วยต่อสู้ไขมันเลวนะครับ ผมก็ทานวันละ 2 เม็ดนะครับ Asta Plus with E เมื่อสักครู่ผมก็ทาน 2 เม็ดเหมือนกัน สายต่อต้านอนุมูลอิสระ และสายต่อสู้ไขมัน ตอนนี้มีโปรแรงอยู่นะครับ โปรซื้อ 2 แถม 3 ซื้อ 3 แถม 4 ซื้อ 4 แถม 5 และที่สำคัญโปรกำลังจะหมดในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นี้แล้ว รีบๆกันหน่อยนะครับผม Avonize Set A ซื้อ 2 แถม 3 ซื้อ Avonize Asta Plus with E 2 กล่อง รับ Avonize Asta Plus with E อีก 1 กล่อง พร้อมไปกับ Avonize Avocado Oil plus Garlic Oil ไปอีก 2 กระปุก จะปกติราคา 4,668 บาท ลดเหลือ 1,700 บาท Avonize Set B ซื้อ 3 แถม 4 ซื้อ Avonize Asta Plus with E 3 กล่อง รับ Avonize Asta Plus with E อีก 2 กล่อง พร้อมไปกับ Avonize Avocado Oil plus Garlic Oil ไปอีก 2 กระปุก ปกติ 6,368 บาท ลดเหลือ 2,500 บาท Avonize Set C ซื้อ 4 แถม 5 ซื้อ Avonize Asta Plus with E 4 กล่อง รับ Avonize Asta Plus with E อีก 3 กล่อง พร้อมไปกับ Avonize Avocado Oil plus Garlic Oil ไปอีก 2 กระปุก จากปกติ 8,668 บาท ลดเหลือ 3,400 บาท และตอนนี้ครับ ผมซึ่งเป็นสายต่อสู้ไขมันมาตลอดชีวิต พอดีไปตรวจเลือดมา แล้วค่าเลือดค่าไขมัน แบบว่าโหคิดว่าจะแย่กว่านี้ไปเยอะ <laughs> แล้วมันเป็นแบบนี้ผมดีใจมาก เลยเปิดตัวโปรโมชั่นใหม่สำหรับสายต่อสู้ไขมันโดยเฉพาะ กับ Avonize Avocado Oil plus Garlic Oil ล้วนๆ ปกติ Avonize Avocado Oil plus Garlic Oil 1 กระปุกราคา 1,059 บาท มีโปรแรงครับ ซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ 2 แถม 3 ซื้อ 3 แถม 5 โปรต่อสู้ไขมันเซ็ตดี ซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ Avonize Avocado Oil plus Garlic Oil 1 กระปุก รับ Avonize Avocado Oil plus Garlic Oil ไปอีก 1 กระปุก รวมเป็น 2 กระปุก จากปกติ 2,118 บาท ลดเหลือ 1,059 บาท โปรต่อสู้ไขมันเซ็ต E ซื้อ 2 แถม 3 ซื้อ Avonize Avocado Oil plus Garlic Oil 2 กระปุก รับ Avonize Avocado Oil plus Garlic Oil ไปอีก 3 กระปุก รวมเป็น 5 กระปุก ปกติ 5,295 บาท ลดเหลือ 3,118 บาท โปรต่อสู้ไขมัน Set F ซื้อ 3 แถม 5 ซื้อ Avonize Avocado Oil plus Garlic Oil 3 กระปุก รับ Avonize Avocado Oil plus Garlic Oil ไปอีก 5 กระปุก รวมเป็น 8 กระปุก จากปกติราคา 8,472 บาท ลดเหลือ 3,177 บาท อย่างที่ทราบกันดีครับอะโวคาโดเสริมไขมันดี กระเทียมสู้ไขมันเลว Avonize เรารวมมาให้คุณแล้วอยู่ในเม็ดเดียวกับ Avonize Avocado Oil plus Garlic Oil อยากให้คุณผู้ชมทานกันดูครับเพื่อสุขภาพนะฮะสำหรับท่านที่สนใจดูแลสุขภาพ กดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างหรือในช่อง live chat ได้เลยครับผม เดี๋ยวพี่แอดมินโพสต์ไว้ให้ครับ